แนวทางการตกปลาแค่ด้วยเหยื่อสดและเหยื่อปลอม ปลาแค่หรือปลาแค้มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Devil catfish goonch หรือ Bulgarian catfish เป็นปลากระดูกแข็งอยู่ในอันดับปลาหนังในวงปลาแค่มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชนิดรูปร่างโดยรวมคือส่วนหัวโตปากกว้างมากและอยู่ด้านล่างภายในปากมีฟันซี่แหลมๆอยู่ช่องเหงือกกว้างผิวหนังบนหัวและตัวไม่เรียบสากรีบไขมันมีขนาดเล็กมีหนวดสี่คู่หนวดที่ริมฝีปากเป็นเส้นแบนและแข็งเป็นพิเศษตามีขนาดเล็กข้อหางไปจรดปลายหางเรียวลู่มีสีลำตัวน้ำตาลเขียวและมีลวดลายสีดำใหญ่สุดได้ถึงสองเมตรแหล่งหมายปลาแค่นั้นอาศัยอยู่ในแม่น้ำสายใหญ่ที่มีคุณภาพน้ำใสสะอาดปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำสูงและมีกระแสน้ำไหลพอสมควรเช่นแม่น้ำโขงแม่น้ำปิงแม่น้ำเมยแม่น้ำสาละวินเป็นต้นโดยแหล่งอาศัยของมันนั้นก็ตามโขดหินและสิ่งหลบซ่อนต่างๆใต้น้ำหมายที่นิยมตกก็ตามแม่น้ำตามฝายที่น้ำไม่ลึกมากนักโดยปลาแค่นั้นมักจะกบดานตัวอยู่นิ่งๆที่ใต้พื้นน้ำเพื่อดักรออาหารซึ่งก็ได้แก่ปลาชนิดต่างๆการตกด้วยเหยื่อปลอมการตกปลาแค่ด้วยเหยื่อปลอมนั้นได้รับความนิยมมากเพราะความสนุกตื่นเต้นท้าทายโดยชุดอุปกรณ์ที่ใช้นั้นก็แล้วแต่ความชื่นชอบในอรรถรส feel การตกของแต่ละคนตั้งแต่งาน ยู แอล เล็กๆเร้าใจ weight สองขีดหก สามขีดแปด ในปลาขนาดไม่ใหญ่มากและน้ำตื้นไหลไม่แรงไปจนถึงชุดงานหนักสู้ปลาใหญ่น้ำไหลแรงตั้งแต่ weight สิบขีดยี่สิบ ไปจนถึง พี อี สามถึงหก ก็แล้วแต่ลักษณะแหล่งหมายนั้นๆสายที่ใช้ก็ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เราตกตั้งแต่ พี อี ศูนย์จุดหก ไปจนถึง พี อี สาม สายหน้า ยี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์โดยเหยื่อปลอมที่ใช้ตกปลาแค่นั้นจะเลือกใช้เหยื่อที่สามารถดำไปถึงพื้นดินแหล่งกบดานอาศัยของมันได้โดยเหยื่อที่มีคุณสมบัติแบบนี้ก็ใช้ได้หมดเช่นปลั๊กดำลึกดำตื้นเหยื่อไวเบรชั่นกระดี spoon เหยื่อหัวจิกปลายางเป็นต้น แต่ที่นิยมกันมากก็จะเป็นปลั๊กดำลึกกับเหยื่อพวกไวเบรชั่นกระดีเหล็กเพราะเหมาะสมทั้งน้ำหนักและ action โดยการเลือกใช้เหยื่อก็ให้เหมาะสมกับสภาพแหล่งหมายเช่นเหยื่อกระดีน้ำไหลแรงมากก็ต้องใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักมากพอที่สามารถสู้กับแรงน้ำได้ถ้าเหยื่อเบาไปลงไปไม่ถึงปลาแน่นอนโดยการตกนั้นจะเลือกหมายที่มีโขดหินและแก่งน้ำที่ไหลแรงๆมองหาดูร่องน้ำที่ไหลจากนั้นจึงส่งเหยื่อออกไปสู่เป้าหมายรอเหยื่อให้ดำดิ่งไปสู่จุดหมายแนวพื้นที่มันอาศัยหรือแนวโขดหินใต้น้ำเพราะปลาแค่จะเกาะพื้นเกาะหินคอยซุ่มโจมตีเหยื่ออยู่ตามบริเวณนั้นการตกปลาในน้ำที่ไหลแรงๆและมีโขดหินเยอะอย่างไม้ปลาแค่นี้นั้นมีโอกาสเสียเหยื่อเพราะติดซอกโขดหินเป็นอย่างมากวิธีแก้ไขเบื้องต้นก็คือ เปลี่ยนตาเบ็ดเป็นแบบขอเดียว หรือ single hook แทนก็จะช่วยได้มาก และควรมีตาเบ็ดสำรองติดไว้ในกล่องด้วย เพราะแหล่งไม้โขดหินเหล่านี้นั้นคมเบ็ดจะเสียดสีหินบ่อย ก็ทำให้ตาเบ็ดทู่ไม่คมได้เช่นกัน การตกด้วยเหยื่อสด การตกปลาแค่ด้วยเหยื่อสดนั้น นิยมตกด้วยรูปแบบการตกหน้าดิน ด้วยชุดอุปกรณ์เวทกลางไปจนถึงแข็ง เพื่อสู้กับกระแสน้ำในแต่ละแหล่งหมาย สายก็ตั้งแต่ สิบสองถึงสามสิบ ปอนด์ สายหน้า ยี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ หรือหากหมายหินเยอะให้ใช้สายหน้าเล็กกว่าสายเมน สอง ปอนด์ เผื่อเวลาติดหินจะดึงขาดได้ไม่เสียตะกั่วไป ตาเบ็ดก็อยู่ที่ประมาณเบอร์ แปดถึงสิบสอง เลือกคมๆไว้ เพราะปากปลาแค่นั้นทั้งหนาและเหนียว โดยเหยื่อเด็ดตกปลาแค่ก็เช่น ไส้เดือนจะเกี่ยวเดียวๆหรือเป็นพวง เนื้อปลาแล่ปลาสับ ลูกปลาเป็น กุ้งฝอย หรือแม้กระทั่งเหยื่อหมักต่างๆ โดยสิ่งสำคัญในการตกปลาแค่แบบเจาะจง ก็คือการเลือกแหล่งหมายที่ปลาแค่อาศัยอยู่คือต้องมองหมายให้ขาดให้ออกว่าน่าจะมีปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานที่ใช้กับทุกชนิดปลา อยากได้ปลาอะไรก็ต้องศึกษาพฤติกรรมและแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาชนิดนั้นๆนั่นเอง โดยหมายในการตกปลาแค่หน้าดินก็เป็นแอ่งอ่าวน้ำไหล มีแก่งหินโขดหินใต้น้ำที่ปลาแค่สามารถอาศัยหลบซ่อนเกาะรอเหยื่อได้นั่นเอง ด้วยเพราะมันเป็นปลาที่อาศัยตามแหล่งไม้ที่มีอุปสรรคใต้น้ำเยอะ จึงทำให้นักตกปลาไม่ค่อยนิยมตกมัน เพราะเวลาปลากินก็มักวิ่งพาเข้าซอกหินทำให้สายขาด หรือตะกั่วติดซอกหิน ตีเหยื่อลงไป น้ำไหลแรง พัดเข้าติดซอกหินอีกเป็นต้น โดยแนวทางการแก้เบื้องต้นก็คือ ไม่ตีเหยื่อทิ้งไว้นาน หากเป็นแก่งหินน้ำไหล ให้ตีเหยื่อออกไป รอเหยื่อจม ค่อยๆลากเหยื่อไส้เดือนพวงมาตามแนวหิน โดยน้ำไหลจะช่วยเพิ่ม action ให้กับไส้เดือน ปลาแค่ก็จะเข้ากินเร็วกว่าที่เราตีเหยื่อทิ้งไว้ เมื่อปลากินก็รีบอัดสู้ให้พ้นแนวหิน ครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นในการออกล่าหาปลาแค่แม่น้ำ และด้วยจำนวนประชากรของปลาแค่มีน้อยลง หากตกปล่อยได้ก็ดี หรือหากจะตกเพื่อนำไปกิน ก็คัดเลือกขนาดที่พอเหมาะ ตัวเล็กก็ปล่อยไป เพื่อให้มันขยายพันธุ์เป็น game fish ให้คนรุ่นใหม่ต่อไปนะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ